คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เองนะฮะเข้าหน้าฝนนะครับอีกหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บที่เราต้องเฝ้าระวังกันก็คือไข้เลือดออกนั่นเองนะครับตอนนี้กรมควบคุมโรคครับเปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะครับระดมสรรพกำลังสกัดโรคไข้เลือดออกนะครับอ่ะไปดูเรื่องนี้กันนะครับว่าเขามีการวางแผนรับมืออย่างไรกับไข้เลือดออกนะครับ นายแพทย์ธเรศ กัสนัยวิวงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะฮะก็บอกว่าขณะนี้ประเทศไทยพบการรายงานผู้ป่วยโรคติดต่อนำโดยยุงลายเพิ่มขึ้นครับโดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกจากการรายงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสัปดาห์ที่ สิบเก้า ของปีครับพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ราย เพิ่มขึ้น ห้าจุดสี่ เท่า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีก่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทั้งยังพบผู้ป่วยเสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกเนี่ย สิบสาม ราย กรมควบคุมโรคครับก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับที่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติและเข้าเกณฑ์ที่จะต้องเปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของกรมควบคุมโรคซึ่งได้เปิดศูนย์ไปแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับดำเนินการไปพร้อมกับหน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่ระบาดเพื่อระดมสรรพกำลังและทรัพยากรจากส่วนอื่นๆเข้ามาจัดการป้องกันควบคุมโรคให้เกิดประสิทธิผลให้ได้มากที่สุดครับและก็ได้มอบข้อสั่งการเพื่อเร่งรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคอย่างเร่งด่วนดำเนินการร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งเป็นผู้ดูแลกำกับอสมกว่าล้านคนทั่วประเทศนะครับ ให้ช่วยมาเป็นแรงผลักดันให้ประชาชนร่วมมือกันกำจัดลูกน้ำยุงลายให้หมดไปจากพื้นที่ตนเองนั่นเองครับ
ข้อมูลการสำรวจดัชนีลูกน้ำยุงลายของกองโรคติดต่อนำโดยแมลงนะครับที่สำรวจลูกน้ำยุงลายในภาชนะน้ำขังตามสถานที่ต่างๆเขาตรวจพบว่าวัดยังเป็นสถานที่ที่พบยุงนะฮะเป็นลูกน้ำยุงลายเนี่ยสูงสุดนะฮะร้อยละ หกสิบสี่จุดหก รองลงมาครับนั่นก็คือโรงเรียนสถานที่ราชการและก็โรงงานต่างๆนะครับด้านของนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรครับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ได้กล่าวต่อนะครับบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่ฤดูฝนแล้วฝนที่ตกลงมาครับจะไปเพิ่มปริมาณแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในสถานที่ต่างๆมากขึ้นดังนั้นการป้องกันควบคุมโรคให้สำเร็จต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนครับดำเนินมาตรการทั้งในมิติของคนเชื้อโรคยุงพาหะโดยใช้หลายวิธีร่วมด้วยช่วยกันนะครับพร้อมฝากประชาชนว่าหากมีอาการป่วยหรือว่าสงสัยว่าป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกนะครับต้องรีบไปพบแพทย์ไม่ซื้อยากินเองโดยเฉพาะยาในกลุ่มที่มีไอบูโพรเฟนนะครับ ไดโคลฟีแนคแล้วก็แอสไพรินนะครับรวมไปถึงยาชุดเพราะว่ามีผลทำให้เลือดออกง่ายยากต่อการรักษาและก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตนั่นเองครับ